ปีที่แล้วตอนต้นฝนอ่ะ ต้นผมมันดูไม่ได้เลย
อ๋อ
ใบมันเหมือนเป็นโรคทั้งสวนเลยตีก็มาเที่ยวว่าอ้าวทำไมต้นเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเขามาช่วยทำไงคุณนาคมอ่ะ
ปีที่แล้วเองนะ
ก็เขาใช้เวลา3 เดือนต้นฟื้นหมดแล้วยังทำให้ออกลูกได้ขายลูก70 ตัน
นี่คือผ่านมาปีเดียวเองใช่ไหม
ปีเดียว
ใช่
เนี่ยปีเดียว
ปีหนึ่งที่รู้สึกว่าซอยพัดมันต่างกับตอนที่เราไม่ได้ใช้ใช่ไหม
มันคนละเรื่องครับใบของผมมันเหมือนมันเปื่อยใบเปื่อยใบไหม้ทั้งสวนเลยอ่ะเหมือนเป็นโรคคล้ายๆต้นเป็นโรคอ่ะ แล้วเขาว่าระบบรากมันมีปัญหา
เริ่มต้นเฮียง้วนใช้ซอยพัด เท่าไหร่อัตราส่วนเท่าไหร่ในแปลง
เขาบอกให้ยังไม่เคยใช้ครั้งแรกเนี่ย2 ลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตรเลยแล้วก็2 ลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตรนี่ ฉีดได้ประมาณ50 ไร่นะแล้วฉีดเฉพาะโคกทุเรียน
ประหยัดมาก
ฉีดตรงกลาง
2 ลิตร50 ไร่
มันฉีด เราฉีดเหมือนฉีดยาฆ่าหญ้าเราไม่ได้ฉีดหนา แล้วก็พอเดือนที่2ก็ใช้1 ลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตร
อ๋อลดลงมาหน่อยนึง
พอเดือนที่3ลดเหลือ300 ซีซีต่อน้ำ1,000 ลิตรแล้ว
โอ้
แล้วก็
ลดลงเรื่อย
ทำทุกเดือน
แสดงว่า
ใช้ทุกเดือน
รู้สึกด้วยความรู้สึกของเราเองด้วยตาเราเองเนี่ยสัก2-3 เดือนไหมครับ
ที่รู้สึกว่าดีอะค่ะ
มันแตกต่างเลยนะ
มันเปลี่ยนไปเลยใช่ไหม
จากใบขนๆไม่ไหม้แค่ใบเปื่อยอะเพราะผมใส่ปุ๋ยผิดก่อนหน้านี้มันเปลี่ยนกลายเป็นใบดกหนาแล้วก็ต้นแข็งแรง แล้วน้ำเลี้ยงดีก็บอก เขาบอกว่า ทำลูกเลย
แล้วปีแรกก็ได้ลูก
เก็บได้70 ตันเลย
โอ้โหปีแรกได้70 ตัน
รู้สึกเลยไหมคะว่าตัวซอยพัดหลายคนน่ะถ้าส่วนผสมที่ว่าแล้วเนี่ยจริงๆเราไม่แพงใช่ไหมคะกับการผสมน้ำ
จริง ต่อขวดมันแพงแต่เราใช้นิดเดียวเราไม่ได้ใช้เยอะ ก็หลังจากเดือนที่3มาแล้ว300 ซีซีต่อน้ำ1,000 ลิตรอ่ะ300 ซีมันนิดเดียวนะเนี่ย
300 ซีซีต่อน้ำ
300 ซีซีก็
300 กว่าบาท
ประมาณ
ต่อน้ำ1,000 ลิตร
ฉีดได้50 ไร่อ่ะ
เราฉีดได้50 ไร่อ่ะพี่
แผนรวมแล้วเนี่ยเรา ลด ปุ๋ยเคมีลงได้เยอะไหม
ลดเยอะเลยครับลดเยอะเลย
โอ้โห
หนูปลูกไว้แค่30 ต้น
30 ต้นก็เป็นตังค์แล้วเนี่ย
ใจเลย
30 ต้นเท่ากับมัน
โอ้โหทำดีๆเนาะ
7-8 ปีแล้วเก็บได้เป็นล้านนะปีนึงอ่ะ
หนูกะว่าให้มันได้5 ปีก่อนแล้วค่อยไปสนใจแล้ว
ไม่ได้เรา
แล้วเจ๊ตวนชวนมา
ช้าไปเนาะเหมือนช้า
วันนี้เอาได้เลยนะเนี่ย
บำรุงให้ดีตั้งแต่ต้นเล็กเลย
เจ๊ตวนชวนมาวันนี้ก็เลยได้มาเห็น
บำรุงให้ดีตั้งแต่ต้นเล็กแล้วเก็บเงินเร็วเก็บเงินได้แล้วต้องเก็บนะ
ไม่ต้องรอ5 ปี
ไม่ต้องรอก็3 ปีครึ่งก็ได้แล้วเนี่ย3 ปีครึ่ง
เห็นไหม
นี่ต้น3 ปีครึ่ง
ใช่3 ปีครึ่งเนี่ย3 ปีครึ่ง
นี่ต้นข้างหลังเราเนี่ย3 ปี
เอาลูกได้หมดแล้วเนี่ย
กลับไปต้องเอาแล้วล่ะ
ทุเรียนนี่เท่าคนมันเท่าหัวเข่านี่เอาลูกได้แล้วหมดแล้ว เท่าคนต้นเท่าหัวเข่า
อ๋อตะโกนเท่าหัวเข่า
ตอนนั้นนายกทำไมถึงตัดสินใจใช้ซอยพัดล่ะคะเห็นอะไรรู้สึกว่ามันน่าใช้
แต่ก่อนนี้มีบริษัทหนึ่งเข้ามาเป็นที่ปรึกษาดูแลให้ ยิ่งดูแลต้นยิ่งโทรม พอตีมาเห็นก็บอกว่าทำไมต้นแบบนี้น่ะเดี๋ยวเขามาช่วยฟื้นใหม่เลยทิ้งในทิ้งไม่ได้บริษัทนั้นนี่ ฉีดปุ๋ยรอบฉีดยารอบนึงใช้เงินเกือบ50,000 พอ คุณอาคมก็ใช้ระบบแอมเวย์มาฉีดยารอบนึงใช้เงิน20,000 บาท
โอ้ประหยัดเกินครึ่งเลยอ่ะ
ประหยัดเกินครึ่ง
ประหยัดเกินครึ่งเลยอ่ะ
ใช้ฉีดแล้วได้ผล ของบริษัทนั้นครั้งหนึ่ง50,000บางทีต้องฉีด2 รอบซึ่งฉีดแล้วมันไม่เหมือนกัน
ไม่อือ
ก็ต้องไปฉีดใหม่ บางที2 รอบแล้วก็ยังนิ่งๆอยู่ผมต้องไปซื้อยารองมาฉีดเองฉีด3 รอบเนี่ยผมเลยไม่เอาเลยตั้งแต่นั้นผมเลยบอกเลยว่าทำไม ยาของคุณเป็นยังไงเนี่ยทำไมจัดมาแล้วเป็นอย่างนี้ เขาว่าของเขาขายมานานแล้วเขาไม่รับผิดชอบ ผมก็เลยยอมเปลี่ยนเลยดีกว่า
แล้วตอนนี้หันมาใช้ทุกตัวเลยใช่ไหมของนิวทริแพลน
ตอนนี้ ใช้ปุ๋ยทางน้ำของแอมเวย์แต่ว่าพวกยาฆ่าหนอนแมลงก็เป็นยาตลาดทั่วไป
ทุกตัว ของตลาด ครับ สุดยอดเลยนะสุดยอดมาก ขอบคุณนายกมากขอบคุณนายกง้วนมากๆนะครับ
นายกก็คงจะใช้ด้วย
นายกมีโครงการตัดยอดไหม
อีก2 ปี
อีก2 ปี
ถ้ามันโตเร็วอย่างนี้อีก2 ปีสงสัยยืดขึ้นไปอีกเกือบ4 เมตร
ครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ฮะพาเพื่อนๆดูบรรยากาศนะฮะตอนนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆจากหลายๆที่ เนี่ยน้องหนูก็มานะครับเพื่อนๆหลายๆคน มานะครับคนทำทุเรียนทั้งนั้นนะพี่ป๊อปก็มาจากบ้านค่ายนี่นะพี่ป๊อปมา <laughs> พี่ก็มานะครับ เนี่ย
เดี๋ยวเราไปโซนอื่นบ้างนะ
ครับ
เดี๋ยว ไปดูดอกด้วยครับ
เดินไปหรือว่าขี่รถไป
รถไปครับ
เอารถไปนะ
ครับ
ครับ
อันนี้3 ปีใช่ไหม